สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์จักรินทร์เปิดแชทของแตงโมทักมาหาเล่าหมดคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมานายจักรินทร์มักจะมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของสาวแตงโมมาโดยตลอดและล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปแชทที่สาวแตงโมคุยกับใครบางคนโดยบอกว่ามีผู้หวังดีส่งหลักฐานนี้มาให้พร้อมกับเขียนข้อความระบุลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าออกมาสารภาพกันได้หรือยังผมเอาชีวิตผมเข้าแลกถึงกล้าโพสต์ผมขอโทษครอบครัวทุกคนญาติทุกคนถ้าผมจะต้องกล้าเพื่อความถูกต้องผมจะช่วยนางฟ้าขอบคุณคนที่เอาข้อมูลมาส่งให้ผมผมว่ามันบอกอะไรบางอย่างว่าเธอรอความจริงเพราะอะไรผมทำเพื่อความถูกต้องผมไม่กลัวครับใครว่าผมไม่ต้องมายุ่งผมขอเป็นส่วนหนึ่งที่รักเธอนางฟ้ากลิ่นกุหลาบผมออกเดินทางไปบำเพ็ญต่างจังหวัดแล้วครับตอนนี้หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าขอบคุณลูกศิษย์ครอบครัวที่เป็นห่วงผมขอทำเพื่อความถูกต้องบนโลกใบนี้ครับอย่างไรก็ตามมีคนได้อ่านแล้วไม่เข้าใจเป็นจำนวนมากและเรียกร้องให้นายจักรินทร์ออกมาอธิบายให้ชัดเจนและเข้าใจมากกว่านี้จนเจ้าตัวก็มาตอบคอมเมนต์แม้ตอนแรกจะยืนกรานว่าผมไม่ตอบคำถามครับประโยคมันฟ้องอยู่แล้วแต่ล่าสุดมาตอบแล้วว่าผมอ่านข้อความก็ชัดเจนแล้วนะครับส่วนเขาคุยกับใครอะไรยังไงผมขอคนที่ไว้ใจเท่านั้นที่ผมจะคุยจะบอกและผมรู้ว่าเธอเลือกผมเพราะอะไรผมว่าหลายคนก็รู้ว่าเรื่องที่เธอกำลังพูดคือเรื่องที่จะลงเรือท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ